Love Me Love Yourself รักฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เข้าใจและรักตัวเองมากขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
Love Me
Love Yourself ครับผม ตอนนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ว
26แล้วค่ะ
อ๋อโอเค วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไร
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Healthy Relationship Check Up หมายถึงมันเป็นการแบบว่า กลับมาเช็คความรักของเรานิดนึง
อืม
เพราะว่านอกจากเราตรวจสุขภาพประจำปี เราก็ควรจะตรวจเรื่องของความรักประจำปีด้วยเหมือนกัน
คือปีหนึ่งเช็คแค่ครั้งเดียว
จริงๆอ่ะทูว่ามันแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่
เราจะทำถี่แค่ไหนเนาะ
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้แนะนำให้ทำถี่มากแบบว่าเดือนละครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งนะแต่มันควรทำอ่ะ
อืม
ไตรมาสละครั้งครึ่งปีครั้งหนึ่งหรือว่าปีละครั้งก็ยังได้อยู่หมายถึงว่าสำหรับในคู่ที่ยุ่งๆเนาะแต่เราว่าไตรมาสละครั้งกำลังดีสำหรับเรา
อืม อืม
หรือว่าครึ่งปีก็กำลังดีเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งถามว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรมันดียังไง
เออ ดียังไง
คือคุณรู้สึกว่ามันดียังไงตอนที่เหมือนเราทำกันอะ คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ Deep Conversation เหมือนกัน คือเขาเรียกว่าเป็นหัวข้อหนึ่งที่คุณสามารถทำใน
อืม
Deep Conversation หรือว่า Deep Talk ได้
อืม ดียังไงเหรอ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วนะ เรื่องแบบเรื่องความรักแบบว่าเรื่องชีวิต คือเราก็ใช้ชีวิตไง แต่ว่าพอแบบว่า เอ้ย พอมันต้องแบบมา check up กันจริงๆอ่ะเราก็จะมานั่งคิด ได้ย้อนคิดว่า อ๋อ เออ แบบว่า เอ้ย มันมีบางสิ่งที่แบบว่า เอ้ย เราอาจจะแบบตอนนั้นเราก็ไม่ได้ชอบนะ เราจะได้บอกออกไป เออเราจะมาเช็คกันว่า
ละเลยไป
เออ จะปรับกันยังไงอะไรประมาณนี้
ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเราได้มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าพอทำอ่ะเราคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเองแบบที่เราบอกคือเราไม่ควรที่จะเป็นคนแบบใดแบบหนึ่งแล้วเป็นแบบนั้นตลอดไปเราต้องมีความเชื่อว่าเราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้นอกจากเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะเราต้องเติบโตขึ้นทั้งในจิตวิญญาณและเติบโตขึ้นทั้งในเขาเรียกว่าหน้าที่การงานเนาะพอเรามาคุยกันอ่ะทูคิดว่ามันจะทำให้ตัวตนของเราอ่ะมันจะชัดขึ้นผ่านการคุยกันกับคู่ของเราเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับเรามาตลอดเขาน่าจะเป็นคนที่ช่วย
ใช่
reflect เราในแง่ต่างๆอ่ะได้มากด้วยเหมือนกัน
อืม ขนาดตัวนี่นับไหมครับ
ขนาดตัวก็นับค่ะ <laughs> คือไม่ใช่
<laughs>
แค่จิตวิญญาณแต่คือน้ำหนักด้วย
อ๋อ ใช่
ปีหน้าจะลงเนาะ
เออปีหน้าจะลงเพราะว่าปีนี้หมอดูบอกว่ายังไงทำยังไงก็อ้วน
<laughs> ก็เลยปล่อย อันนี้คือที่มาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
โอเค
<chuckles>
ก็อ่ะงั้นเรามาคุยกันอีกนิดนึงว่าอ่ะแล้วมันดียังไง
อืม เอ้า
ก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองเนาะแต่ข้ออื่นๆมันก็มีเหมือนกันคือมันก็ทำให้เรายังมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันอะยังเยอะอยู่หมายถึงว่าความเชื่อใจมันยังแบบว่า
<chuckles> อ่ะ อืม
ยังอยู่ในเขาเรียกว่าเลเวลที่เหมาะสมและสามารถเพิ่มเลเวลขึ้นไปได้เรื่อยๆ
อาเหมือนรถใช่เปล่าแบบขับไปสักพักหนึ่งแบบว่าต้องเอาไปเข้าศูนย์ ไปขันน็อตให้มันแน่นหน่อยจะได้มั่นใจ
ใช่หรือว่าลดความขัดแย้งเนาะพออย่างที่คุณบอกว่าเอ้ยพอเรา
อืม
ได้บอกว่าสิ่งไหนที่คู่ของเราทำแล้วเราไม่ชอบอะเราก็จะได้ไม่ทำอีกแล้วก็คือเหมือนเป็นการลดความขัดแย้งไปด้วยในตัวเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกข้อนึงก็คือเหมือนมันเป็นการที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันหมายถึงว่าทูรู้สึกว่าตอนที่เราอะได้คุยกันหรือบอกสิ่งที่เราอะ คิดว่าอีกฝ่ายสามารถพัฒนาได้คือเราต้องบอกว่าเราคุยกันด้วยความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้จะไปเบลมอีกฝั่งหนึ่งในสิ่งที่เขาทำไม่ดีที่ผ่านมาเนาะแต่มันเป็นการคุยเพื่อให้เขาอะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วเราอะจะนับตั้งแต่วินาทีนี้หลังจากที่เราคุยกันอะไปจนถึงอนาคตว่าเอ้ยเขาจะค่อยๆดีขึ้นได้ไหมเป็นยังไงบ้างโดยที่เราอะไม่ต้องโทษกันและกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นกฎหนึ่งในการที่เราจะคุยกันเลยคือ
อืม อืม
ก็เพราะเธอเป็นแบบนั้นไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่อยากให้ใส่อารมณ์แบบนั้นแต่ว่าเอ้ยตอนนั้นที่เธอทำสิ่งนั้นอะเรารู้สึกไม่ดีนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอทำอีกแบบนึงอะเราว่ามันน่าจะดีกับเธอมากกว่านะตอนนั้นเธอทำอะไรลงไปหรอเธอคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆปรับจูนกัน
อืม แล้วเขาดีขึ้นบ้างยัง
ดี ดีขึ้นค่ะดีขึ้นหมายถึงเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีขึ้นนะ
อ๋อโอเค
หมายถึงว่าเวลาอะไรที่คุณบอกอะว่าแบบว่าไม่ชอบให้เขาทำแบบนั้นอะเขาก็จะจำแล้วเขาก็จะไม่ทำอีก
<chuckles> แล้ว อืม
แต่ถามว่าตอนนี้ให้นึกเป็นข้อๆนึกออกไหมอะก็
ไม่ออก
มันก็นึกไม่ออกเพราะว่ามันทำจนแบบว่าเหมือนเคยชินเป็นนิสัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะก็อีกข้อนึงนะคะก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าในตัวกันและกัน
อืม
ซึ่งข้อนี้ก็คือเหมือนสิ่งที่เราพูดกับวินนี่ไปเมื่อ EP ก่อนหน้านี้ว่าเราควรคบกันที่ value เนาะที่ value ในตัวกันและกันไม่ใช่เพราะว่าคุณตาตี่หรือไม่ใช่แค่
อืม
<laughs> เพราะคุณหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดคบที่หล่อตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ อ้วนตุ๊บแล้ว
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นการใช้ quality time ที่ดีร่วมกันด้วยก็คือตอนที่คุยกันอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราอ่ะได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้รู้จักคนของเราอ่ะมากขึ้นเรื่อยๆคือไม่อยากที่จะให้รู้สึกว่าพอแต่งงานกันแล้วเราอ่ะหยุดรู้จักซึ่งกันและกันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนคนหนึ่งที่เวลามาคบกันอ่ะเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวก่อนที่จะมาเจอเราอ่ะ
อืมอืม ใช่ๆ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบที่บ้านครอบครัวเพื่อนฝูงประสบการณ์ต่างๆคือเราไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างผ่านตัวเขาในช่วงเวลาที่เราคุยกันแค่1ปีหรือ2ปีได้แต่ว่าเราต้องค่อยๆรู้จักระหว่างทาง
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็คือเป็น ข้อดีเนาะของการทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้น
ครับแล้วแบบมีวิธี check up แบบว่ามี checklist ไหม
ได้มีวันนี้เราก็มีตัวอย่างซึ่ง
อา
เราจะยกตัวอย่างแบบว่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วเราอาจจะลองแบบ
สมมุติเหรอ
สมมุติหรือว่ายกตัวอย่างของเราเสริมแล้วกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง
<chuckles> ครับ อา จะนึกออกไหมเนี่ย อา
ข้อแรก
ข้อแรกนะครับรู้สึกอย่างไรกับการสื่อสารของเราในช่วงนี้คุยกันรู้เรื่องไหม
เขาว่าข้อเนี้ยเป็นข้อที่ดี อันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานของเรานะคะ หลังกล้องแล้วก็ผู้เตรียมคอนเทนต์ของเรา
ครับ อืม
คุณเฟิร์นกับคุณแพทนะคะ <laughs> ก็คือ
เดี๋ยวขึ้นรูปด้วย <chuckles>
เดี๋ยวขึ้นรูปแปะปึ้งปึ้งโอเค ก็คือต้องบอกว่าข้อเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่เคยถามกัน เพราะว่าเราอาจจะคุยกันค่อนข้าง
รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะ
รู้เรื่องดีอยู่แล้ว แต่ถามว่ารู้เรื่องในมุมเนี้ยเขาว่าอนาคตเราอาจจะได้ใช้ก็ได้ หมายถึงว่าในช่วงที่เราทำงานกันยุ่งๆมากๆอะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เอ้ย พูดอะไรไปทำไมมันไม่เข้าใจเราเลยวะ หรือว่าเอ้ย
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น ทั้งนั้นที่เราก็พูดภาษาคนปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แปลว่ามันอาจจะมีแกปเกิดขึ้น คือข้อเนี้ยเขาว่ามันคือเป็นเรื่องของแกปในการสื่อสารแหละ มันเป็นเรื่องของช่องว่างว่า
อืม
เราอยู่ same page กันหรือเปล่า เรายังอยู่หน้าเดียวกันไหม
อืม
เรายังอยู่ระยะที่เท่ากันหรือเปล่า อันเนี้ยเป็นการที่แบบว่าเรากลับมา
อืม
check up เนาะ
อืม แต่มันก็มีเรื่องสื่อสารที่แบบว่าบางทีคุณก็เตือนเขาแบบว่าเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยอ๋อเออแบบว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องพูดแบบนี้
อ๋อ
เออพูดอีกแบบหนึ่งดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอันนี้เป็นตัวอย่างของคู่เรา
คนฟังมันรู้สึกแย่อะไรประมาณเนี้ย
เราก็จะถาม
ใช่
intention ของเขาว่า เอ้ย น้ำเสียงที่คุณใช้ อันเนี้ยคือเราเคยพูดไปคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วด้วยแหละ ว่าบางทีมันอาจจะเป็นน้ำเสียงที่ เรียบนิ่งจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นน้ำเสียงที่ดูแบบโมโหหรือเปล่า หรือว่าโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะบอกเขาว่าคุณสามารถเลือกใช้น้ำเสียงที่ดีขึ้นได้นะ เพื่อให้อีกฝ่ายไม่เข้าใจผิด หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่
ใช่
wording บางอย่างที่ เอ้ย คุณตั้งใจจะสื่อแบบนี้เหรอ
อืม
เพราะว่าฉันแปลความได้แบบนั้นนะ
ใช่แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้นอะไรประมาณนั้น
ซึ่งเนี่ยพอเราได้มาคุยกันเราก็จะทำให้ได้รู้ว่า เอ้ย จริงๆแฟนเราไม่ได้คิดอะไรหรอก <laughs> เราอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจกันและกันมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
ข้อ 2ก็คือวิธีการแก้ปัญหาว่า
ข้อ2
เอ้ย เราพึงพอใจกับวิธีแก้ปัญหาของแต่ละบุคคลหรือเปล่า
อืม
เช่น เขาก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาของเขาอีกแบบหนึ่ง คือเขารู้สึกว่าบางทีเขาอะชอบแก้ทุกปัญหาเลยที่เข้ามาในชีวิต ในขณะที่คุณกิตอะ จะเป็นคนที่บางอย่างมันไม่ต้องแก้ไง
เออก็ปล่อยๆไปก็ได้เออ
ซึ่งอันเนี้ยเราอะว่ามันต้องมาจูนกันว่าเรื่องไหนที่เราจะแก้และเรื่องไหนที่เราอะจะปล่อยไป
อืม
ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านเราก็เลี้ยงดูมาแตกต่างกัน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของทางที่บ้านด้วยเนาะ แล้วเป็นเรื่องของประสบการณ์ระหว่างวัยเรียนด้วยว่า เอ้ย เราเจออะไรมา เราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง ซึ่งบางทีเราอะเป็นคนคิดมาก หมายถึงแบบ เขาอะเป็นคนคิดมาก จนเขา
ส่วนเขาเป็นคนคิดน้อย
ไม่ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าจัดการกับความรู้สึกและสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะสำหรับเขา
<chuckles> อา
หมายถึงว่า คุณจะเป็นคนที่รู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยไม่เป็นไร
อืม
แต่เขาก็จะแบบไม่เป็นไรจริงหรอ
อืม
หมายถึงเราจะมีเอ๊ะของเราอะเยอะซึ่งบางทีมันก็เป็นข้อที่อาจจะไม่ดีเนาะหมายถึงสำหรับสุขภาพจิตอะเพราะว่าเราอาจจะ OCD มากเกินไปหรือเปล่าย้ำคิดย้ำทำและเริ่มวิตกกังวลและเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อืม
เครียดมากเกินไปและอยากแก้ปัญหานี้ให้ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วสำหรับคุณกิตอะเขาก็จะบอกว่าเอ้ยบางอย่างคุณไม่ต้องแก้ก็ได้นะปล่อยมันไปให้เวลามันเป็นตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้อต่อไปค่ะ
ข้อที่3ครับ
มีอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นหรือรักกันมากขึ้นได้บ้างไหม
ในช่วงนี้
ก็คือ ต่อจากนี้ต่อไปคือเหมือนข้อนี้มันเป็นข้อที่เหมือนกับว่าแสดงให้เห็นได้ว่าเราจะรักเธอได้มากขึ้นได้ยังไงได้บ้างแบบว่าเพื่อบอกว่าเราอ่ะไม่ได้อยากจะรักเธอแค่นี้นะเราอยากรักเธอมากขึ้นกว่านี้อีกในทุกๆวัน
อืม
ซึ่งอีกฝ่ายนึงอ่ะต้องบอกความต้องการของตัวเองมา
อืม
คือเราก็ต้องบอกความต้องการของเราออกมาเหมือนกัน
ไหนคุณต้องการอะไร
คิดตอนนี้มันก็ไม่ทันไงอ่ะหมายถึงว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงใช่ไหม
อ๋อ
เขาทำยังไงเขาถึงจะรักคุณมากขึ้นได้มากกว่านี้อีกอะหรอ
อืม
โหยากจัง
ไม่คุณต้องถามว่าให้เขาทำอะไรให้คุณคุณถึงจะรักเขามากขึ้นเปล่า
คือ อ่ะใช่คือเขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นคุณอะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็เขาเรียกว่าได้ใช้ศักยภาพของตัวเองที่มีอะอย่างเต็มที่
อืม
แล้วเขาจะรู้สึกภูมิใจ
อ๋อโอเค
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขารักคุณมากขึ้นแต่ถามว่าตอนนี้รักไหมรัก
ต้องผอมลงด้วยไหมครับ อ๋อต้อง
ต้องผอมลงด้วย เขารู้สึกว่าการปล่อยตัวบางทีมันก็เป็นข้อเสียไงหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณที่คุณอ้วนนะ
อืม อืม
แต่ว่าเขาอยากให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณก็เคยเป็นอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
ซึ่ง ข้อนี้เนาะเราว่ามันเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายมากเลยอะอันนี้คือเรื่องเช่นความฝันคือเรื่องการประสบความสำเร็จคือเรื่องนู่นนี่นั่นแต่จริงๆอะมันอาจจะ
อืม
relate ไปถึงเรื่องเซ็กส์ด้วยก็ได้หรือเรื่องแบบว่าเอ้ยช่วงนี้เราทำการบ้านกันน้อยนะ
อืม อืม
สมมติ ซึ่งเรารู้สึกว่าเซ็กส์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรักที่จะทำให้ความรักอะมัน ยั่งยืนละกัน
อืม
แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งอะมันอาจจะคงเหลือไว้แบบเป็นความสบายใจความเป็นเพื่อนแต่ว่า ในช่วงวัยนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันยังเป็นช่วงวัยแห่งการ ไม่เอาเป็นว่าคือมันก็เป็นไปตาม
อะ
stage ของชีวิตแหละเราว่า
อืม จริงๆถ้าง่ายๆก็แบบว่ารักกันมากขึ้นช่วงนี้ก็แบบว่าเฮ้ยไปกินข้าวกัน
ไปเดทกัน
ไปเดตกันไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็ได้
หรือดินเนอร์กันหรือว่านั่งจิบไวน์ด้วยกันกินเบียร์ด้วยกันสองคนบ้างอะไรบ้าง
ถูกไหม อืม อืม ใช่อืมมาข้อต่อไป
อ่ะ มีอะไรที่รู้สึกว่าอยากได้การ support จากเราไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยบางทีเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเราจะช่วย support เขายังไงได้บ้าง
อืม support ทางการเงินหน่อยครับ
เออเช่นมันอาจจะเป็นการเงินจริงๆก็ได้ว่าเฮ้ยเธอช่วงนี้เราแบบขัดสนว่ะ
อ๋อ เออ
<laughs> ทำไงดี
เออ
เธอมีให้เรากู้ไหม
<laughs> โอเค
คือเราคิดว่ามันควรจะคุยกันตรงๆได้ทุกเรื่องอะสมมติมันเป็นเรื่องการเงินมันเป็นเรื่องเอ้ยความมั่นคงทางด้านจิตใจหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ
อืม
เพิ่ง hurt มา เพิ่งสูญเสียคนรักหมายถึงญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะบอกเขาว่าเธอ
อืม อืมอืม
sensitive นะช่วงนี้เธอช่วยปลอบประโลมจิตใจอันเศร้าหมองของฉันหน่อยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็คือการ support ตัวอย่างการ support หรืออะเธอช่วงนี้ฉันจะเรียนหนักมาก
อืม
แล้วฉันก็อาจจะแบบตาพร่ามัวช่วยมารับฉันหน่อย
อืม
ก็เป็นไปได้
อืม
ช่วงนี้กำลังงานกำลังจะยุ่งเลยกำลังจะแบบว่าต้องทำเขาเรียกว่า
อืม
marketing plan ของปีหน้า
อา
เอ้ยยุ่งมากมีลูกค้าหลายเจ้าที่ต้องดูแลเธอช่วย support ฉันด้วยนะหาข้าวให้ฉันกินด้วยเพราะว่าไม่งั้นฉันจะไม่ได้กินข้าวก็บอกไปตรงๆก็ได้ซึ่งการ
อืม อืม
support มันก็เป็นได้ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่เลย
ครับ
อ่ะต่อไปคือเราว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ อะไรที่ดีอยู่แล้วอ่ะก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเขาทำดีอยู่แล้วช่วยทำต่อไป
อันนี้คือข้อ5
ไม่คือต้องบอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายมากๆไม่ได้อยากให้ยึดติดแต่ว่าต้องบอกว่ามันสามารถเป็นได้ทั้งสิ่งที่ควรพัฒนาสิ่งที่ดีอยู่แล้วหรือว่าสิ่งที่อยากให้ทำเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกได้หมด
อ๋อโอเค อืม
อย่างของเราเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถ reflect ได้อะคือสิ่งที่ทำแล้วดีอยู่แล้วอะเราก็ควรจะบอกเขาว่าเอ้ยเธอทำสิ่งนี้มาดีอยู่แล้วนะฉัน
อืมอืม ใช่ๆ
happy มากๆเลยต้องขอบคุณเธอที่เธอทำสิ่งนั้นมันทำให้ฉันอะเป็นฉันในทุกวันนี้
อืม
อะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คู่ของเรารู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะแบบว่าทำสิ่งนั้นต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าหลายๆครั้งถ้าเราไม่ได้พูดหรือไม่ได้ชมออกไปอ่ะคู่ของเราก็จะไม่รู้เนาะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ๆต้องทำ
ใช่ค่ะ
ข้อ5
คือข้อ5นะคะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ อยากบอกอะไรเป็นพิเศษไหม หมายถึงเพราะว่าอยู่ๆบางทีเราก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะในชีวิตประจำวันหมายถึงบางทีเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ๆแบบว่าเธอช่วงนี้
อืม
แบบนั้นแบบนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราได้มานั่งคุยกันอะถือว่ามันก็เป็นการดีที่เราจะได้บอกความต้องการของเราพิเศษพิเศษเช่นอยู่ๆอาจจะนิมิตขึ้นมาเราก็แบบว่า อยู่ๆฉันอยากมีลูกกับเธอ อันนี้สมมุต
<chuckles> อาๆ เออิก็เป็นไปได้จริงๆก็ควรจะพูด
เนาะ ก็คือควรจะคุยกันซึ่งเขาว่ามันก็คือเป็นเรื่องเป้าหมายแหละการวางแผนแล้วแหละว่าเอ้ยแพลนของเราเปลี่ยนไปไหมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม อืม
ซึ่งก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากบอกเป็นพิเศษอะก็คือสามารถบอกได้เลย
อืม
ซึ่งอาเสริมก็อาจจะเป็นข้อ6 7 8ของใครหลายๆคนได้ว่าเขารู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่ามัน work มากๆกับคู่เราคือถามว่าความฝันของกันและกันอะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
อืม
หมายถึงว่าสิ่งเป้าหมายที่เราจะไปอะมันยังเป็นที่เดียวกันอยู่หรือเปล่า
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะยกตัวอย่างได้ว่าเช่นสมมติว่าก่อนหน้านี้คุณชอบถ่ายภาพ
อืม
แล้วคุณก็เป็นช่างภาพแล้วเราก็ทำธุรกิจถ่ายภาพ
อืม
เราก็อาจจะถามว่าคุณยังอยากเติบโตไปเป็นช่างภาพที่ งานชุกชุม ถ่ายรูปทุกวันไหมหรือว่าคุณอยากเป็นใครซึ่งมันก็จะทำให้คู่ของเราเห็นตัวเองชัดขึ้นว่าเอ้ยเขาจะ position ตัวเองอะ เป็นช่างภาพแบบไหน
อืม
ซึ่งเขาว่ามันก็ทำให้คุณก็ค่อนข้างชัดในตัวเองมากขึ้นว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องมีงานเยอะถ่ายทุกวันเหมือนคนอื่นๆหรือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง รับงานจนเหนื่อยหรือว่าลดค่าตัวตัวเองลงเพื่อที่ให้เราได้งาน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ส่งเสริม value ในตัวตนของกันและกันด้วยเหมือนกัน
ใช่
หรืออย่างบางทีเราก็จะหันไปบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราชอบตัวเองมากเลยอะ ที่เราทำงานได้ทำงานนี้หมายถึงแบบว่าเอ้ยมีอยู่วันนึงตื่นขึ้นมาแบบเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออ อืม
คือเราก็จะได้ทำให้คู่ของเรารู้ว่า ตัวตนของเราหรือที่ที่เราอยากไปหรือที่ที่เราอยากเป็นอะมันคือที่ไหน
อืม
เขาจะได้ช่วย support หรือว่าได้รู้ว่าเขาจะช่วยเหลือเรายังไงได้บ้าง
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ
ครับ
คุณมีอะไรเสริมไหมที่เวลาเราคุยกัน อ่ะอีกข้อหนึ่ง นึกไปก่อน
โอเคได้
<laughs> อีกข้อหนึ่งก็คือ ง่ายๆเลยก็คือยังเป็น mental home ของกันและกันหรือเปล่าหมายถึงยังเป็นแบบที่ที่ให้ได้มาหลบพักพิงจิตใจของกันและกันอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่
อืม
ตอบได้แล้วก็เป็นใช่หรือไม่อ่ะง่ายๆเนาะเพราะว่าบางข้อมันอาจจะดูแบบเป็นปลายเปิดใช่ปะแต่ข้อนี้มันเป็นปลายปิด
อืม
หมายถึงมันมีแค่ใช่กับไม่ว่าเฮ้ยเวลาเรามีปัญหาเรายังอยากบอกเขาอยู่ไหมหรือเราอยากไปบอกคนอื่นแล้ว
อ่ะแล้วถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดตอบว่าไม่นี่คือจบเลยวะเนี่ย
เขาว่ามันต้องมาดูว่ามันเป็นเรื่องไหนเพราะว่าบางปัญหาเราอาจจะอยากคุยกับคนอื่นแต่บางปัญหาเราอาจจะอยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกปรึกษาให้ถูกคน
อ๋อ โอเค อืม อ๋อ
แต่ในเรื่องของการ support ทางด้านจิตใจอ่ะเขาว่ายังไงอ่ะก็ยังคงต้องควร เป็นกันและกันอยู่
อืม
เพราะว่าเราก็คือใช้ชีวิตคู่เนาะมันถึงเรียกว่าชีวิตคู่แล้วก็ถึงเรียกว่าคู่ชีวิตก็คือจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องเป้าหมายที่เราก็มี
อืม
mention ไปก่อนหน้านี้ว่าเป้าหมายในชีวิตคู่เนี่ยนอกจากเรื่องหน้าที่การงานเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆแล้วเป้าหมายในชีวิตคู่ของเราอ่ะเป็นยังไง
อาจจะมีลูกไหม
จะมีลูกไหม
เราจะซื้อบ้านกันไหมอีกกี่ปีอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่เราจะย้ายบ้านไหมเราจะย้ายประเทศไหมเราจะ
อา
คือมันมีได้หลายข้อมากๆเลยที่สามารถคุยกันได้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยขอไปเรียนต่อ
อืม อืม
ซึ่งฉันว่าอันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนได้นะ
อืม
หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุด จุดหักเหละกันมันเป็นจุดหักเหที่อาจจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดเธอไปเรียนต่อแล้วเธอเกิดไปปิ๊งรักกับใครที่นั่น เกิดหวั่นไหวขึ้นมา
อืม
เราว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือต้องคุยกัน เช่น ถ้าจะไปเรียนต่อ ไปเรียนด้วยกันไหม ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปลองใช้ชีวิตด้วยกันไหม อะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ซึ่งจริงๆการคุยอันเนี้ยมันควรจะแบบคุยด้วย mood ประมาณไหน
เขาว่าเป็นมูดที่ เหมือนตอนเราจีบกันอะเหมือนเราสงสัยใคร่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไง
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินอะว่าเอ้ยทำไมเธอคิดแบบนั้น
อา อืม
ทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ แต่มันคือการที่ให้เรามองตัวเองเป็นเหมือนน้ำที่ไม่ได้เต็มแก้วหรือเป็นกระดาษสีขาวที่แบบว่า เอ้ย เราพร้อมที่จะแบบว่า วาดชีวิตใหม่
อืม
<laughs> พร้อมที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
อืม โอเค
ดีมากค่ะคุณกิตวันนี้
ครับ
ที่เป็นพิธีกร
<laughs>
<laughs> มีอะไรจะฝากอีกไหมคะ หลังจากที่เราได้ check up กันบ่อยๆ รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเนาะในความสัมพันธ์
อืม คือถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทำก็จริงๆลองไปทำดูแบบว่าจะนัดวันล่วงหน้ากับคู่ของเราก็ได้นะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ ควรลงปฏิทิน
เออลงปฏิทินไว้อีก1เดือนเรามา check up กันดีกว่าเออ
เรามาคุยกันใหม่
เรามาคุยกันใหม่เออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ว่าปัญหาเนี้ย ได้แก้หรือยัง
ใช่
เขาว่ามันต้องมี deadline
อืม
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเราจะปรับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดีขึ้น แต่มันไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
แต่คือเวลาเราคุยกันเราค่อนข้างโหด เราก็จะเป็น feel แบบแก้ได้เลยไหม
<chuckles>
แบบจะแก้ไหม หรือว่าครั้งหน้ามันจะดีขึ้นแล้วนะ มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วถูกไหม
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย คือเราว่ามันต้องแบบมี deadline ให้ตัวมันเอง ในทุกๆ action อ่ะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างอ่ะ make it happen ได้
ครับ Commander
<laughs> คุณ
<chuckles>
เอาเป็นว่าก็อยากให้เจอ perfect match ของตัวเองเนาะ เพื่อที่จะได้คุยแล้วก็ได้ปรับตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นในทุกๆวันกันค่ะ
ครับวันนี้เราก็ลาไปก่อน
ใช่ค่ะ ก็ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราพูดก็พิมพ์มาบอกกันได้ใน YouTube ในอะไรต่างๆ อาจจะดูไม่ค่อยตอบบ้างเหมือนไม่อ่าน แต่จริงๆเราก็อ่านอยู่ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปตอบเลย
ใช่โอเคครับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อน
ได้ ถ้ามีอะไรอยากให้เราพูดก็อย่าลืมพิมพ์เมนต์มาบอกกันนะคะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย